สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับผม นี้เราพบกับช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับ
แม่สม
นี้เราจะมาแกะกล่องว่ามีอะไรอยู่ในกล่องนะครับผม
เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไป
แอน
ขอบคุณแม่สมพิษมากๆ นะคะ
โอ้ แด่ควาญช้างทุกๆ ท่านนะครับผม
แม่สมพิษ
มาตา
นี่ครับ
นี่มีฮอดดอกไม้ให้อีก แอน
ดอกไม้
โอ้ 30 นิ้ว อันนี้
เกง
ของพ่อ
ครับผม ส่งให้เมื่อวาน
ก็รอให้พ่อละลักษณ์เปิด ให้พ่อละลักษณ์เปิด ครับผม พ่อละลักษณ์ไปแห่งานเพิ่งมา
อันนี้ของใคร อันนี้มอบให้ โอ้ ของผมบ่
ของผม
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ
ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ให้แม่นุ่งเพ่นก็ได้
เกงยีน
อันนี้ของไผ ของพ่อ
อันนี้ 30 นิ้ว พ่อจ่อย
พ่อจ่อย เดี๋ยวจะเอาไปให้ พ่อจ่อยเดี๋ยวจะไปให้นะคะ จ้า เดี๋ยวพ่อจ่อยเอาไปให้นะคะ
ผู้ใด
พ่อเลิน
พ่อใหญ่มา
บ่แม่น
พ่อเลิน
มา ตาเลินมาหากางเกงยีนแน่
อะไรนะ
เอ้า นี่ไงตะเลิน
เจ้าต้นยืนเนาะ ไม่ค่อยยืน นี่เป็นนี่นา
นี่ครับ
ของ
ของพ่อดาวก็มีเหรอ
ของพ่อดาวก็มีครับ
ของพ่อดาวก็มีครับ
31 ใส่ได้ไหม
อะไรนะครับ
31 ใส่ได้ไหม
ก็มี FC มาเยี่ยม
ว่าแต่ของ FC ให้ผมเอาหมดเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ท่านได้รับชมก็พ่อดาวขอบคุณมากๆ
อันนี้พี่ปีใหม่นะคะ พี่ปีใหม่
อายุ 100 ปีนะครับ คู่กับพ่อแม่เดอะแก๊ง คู่กับเดอะแก๊งของเราไปเรื่อยๆ นะครับผม คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ แม่ปีใหม่รับแทนพ่อเสมหน่อยสิ รับแทนพ่อเสมค่ะ
โอ้ย ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับ
ครับผม
กางเกงยีนสวยๆ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้พ่อโมเมท้อง แม่สมพิษหนูฝากอันลูกสะใภ้เข้าไปได้ไหม แม่สมนะคะ เป็นลูกสะใภ้ บ้านก็ติดกัน
ฝากไปกับแม่ปีใหม่นะครับผม
ฝากกับแม่ปีใหม่ได้ไหมคะ
ฝากไปกับแม่ปีใหม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
โมเมท้องค่ะ ของพ่อโมเมท้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ นี่ของใคร
อันนี้ควรเขียว
ควรเขียว แล้วเราควรเขียวมา เดี๋ยวก็มาครับ
ควรเขียว ควรเขียว
เดี๋ยวก็มานะครับ ควรเขียว
พ่อน้องเลิฟ
พ่อน้องเลิฟก็ยังไม่มา
ยังครับผม ยังไม่มา
เดี๋ยวให้พ่อเลิศลักษณ์เอาให้นะคะ ที่ยังไม่มา
อันนี้ของใครครับ
ของอุ้มบุญบอก
ก็อูดสิ
ของ อุ้มบุญครับของอุ้มบุญ
ตาพริก
พ่อใหญ่พริก
พ่อใหญ่พริกก็ได้ด้วย
ตาพริก
ตาพริกอยู่บ้าน
ตาพริกยุ่งอยู่ครับผม เพราะว่าแกจัดงานวันเกิดให้ FC
เดี๋ยวจะให้พ่อเลิศลักษณ์
เดี๋ยวรอแกมานะครับ
เดินแจก
เดี๋ยวให้พ่อเดินแจกเอานะครับผมเดี๋ยวรอ ตอนนี้ก็
แห้ง
เราก็
ดูเด็กๆไปก่อนนะคะ ได้พ่อกับแม่จะไป
ทำบุญ ตักบาตรขึ้นลงช้างของน้องดาวมงคลนะครับผม ดูบัวบานกับพี่ปีใหม่นะครับ
โอ๊ยตกใจหมด มาว่าให้เหมือนกันเลย
โอ้วันนี้แสนคูณก็มาด้วยนะครับผม วันนี้แสนคูณมาด้วย
นายไอ้ของจัดการเสี่ยวโอ้ยดิ ฝากเลยเด้อ
แสนคูณเราก็มานะครับ
แจกอันเพิ่นก้อนสะสมยื่นไปแจก
ดูครับ
พ่อมึงเอาฟักมีดลงจากรถกลับไป
โอ้วันนี้อากาศหนาวมากครับผม อากาศเช้าหนาวมากครับ มันมีต่ออีกไอ้เมียนั่นอีกอยู่ ต่ออีกอันหนึงอยู่ แล้ว
บัวบานบัวบานได้ยินตาไหม
เราก็มาถึงบ้านของพ่ออุ้มบุญแล้วนะคะ จะให้พ่อเลิศลักษณ์ให้พ่ออุ้มบุญค่ะ ก็ขอบคุณแม่สมพิษมากๆนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
โอเคใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ L เท่าไหร่32ใช่ไหมพ่อวุฒิใส่ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
เออ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่สมพิษค่ะ คุณแม่สมพิษค่ะ
แม่สมพิษ
จ้า
ครับขอบคุณคุณแม่สมพิษมากนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีปีใหม่ ให้เจริญเจริญเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
สาธุ
แล้วเราก็จะไปหาพ่อใหญ่พริกก่อนนะคะ จ้ะเราก็มาถึงบ้านตาพริกแล้วนะคะ ตาพริกมารับกางเกงยีนหน่อยเร็ว แม่สมพิษส่งมาให้เขาทำอะไรกันทำไมมีผลไม้เยอะแยะจังเลย อ๋อค่ะพี่เลิศเตรียมพร้อมแล้วค่ะอยู่บ้านน้องดาวแล้วนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณแม่สมพิษด้วยนะคะ รีวายรีวายค่ะ
ทำไมได้แต่ผู้อ้วนครับโอ้ยทำไมได้แต่คุณตาพริกทำไมผู้อ้วนไม่ได้เลยครับ
ใส่ได้เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะให้เพิ่นลำๆรวยๆเด้อค่ะ
ครับผู้น้ำทรงน้ำครับ
จ้า
ขอบคุณอีกครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
จ้า ค่ะ <laughs> เสียลิขสิทธิ์เด้อพ่อใหญ่พริกไปบอกของเพิ่นนั่นนะ <laughs> ควนเขียวระวังควนเขียวเพิ่นติดลิขสิทธิ์เด้อ ตอนนี้เพิ่นก็จัดโต๊ะจีนให้แม่เล็กเด้อค่ะนี่อยู่ประเทศนอกเด้อค่ะนี่ จ้าคุณ
สุดบอก จะมาหยัง
จ้า เด็กๆก็จะได้กินนะคะนี่ ดูน้องมิ่งก็รออยู่นะคะ แล้วเราก็จะไปหาพ่อเลิฟกับพ่อจ่อยก่อนตอนนะคะ นี่ก็มาฮอดบ้านน้องจอยเลยเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ควนเขียวเขียวควนเขียวพังโมมีกับน้องจอย อันนี้ควนเขียว อันนี้กับพ่อเลิฟโอ้ว่าพูดผิดนะ <laughs> เออ
สวัสดีครับผม ครับ
อันนี้ฝากให้คนเขียวด้วยนะคะพี่กับน้องเขาค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะฝากให้กับควานเขียวด้วยนะครับผม
จ้า
อันนี้ของ FC ใช่ไหม
ของ FC ค่ะของ FC แม่สมพิษค่ะ
สมพิษแล้วก็ขอบคุณคุณแม่สมพิษนะครับผมที่ได้ <laughs> นำ
กางเกงยีนมาให้
สวย
ชาวช้างทุกๆคนมี
ใส่ได้หล่อๆทุกคนนะครับ
จ้า
ก็ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะไปฝากกับน้องชายนะฮะควานเขียวนะครับผม
จ้าเพราะว่าน้องชาย
ครับ ขอบคุณมากครับ
น้องชายน้องคนเขียวเขาไปตัดหญ้านะคะ
ครับผมโอเคครับ
พี่ชายบ้านน้องเขียวไปตัดหญ้านะคะค่ะแล้วเราจะไปหาชายเลิฟก่อนนะคะ หมาเขากัดไหมเนาะ อยู่บ่เนาะพอใช่เลิฟโอ้ยว่าแต่ผู้สาวทั้งไหนกวดขยะแต่แท้แต่ผู้สาวไพ่ตัวนี้ สาวแล้วหน่อย อันนี้กางเกงสำหรับแม่สมพิษนะคะฝากมาให้พ่อเลิฟ
ให้พ่อเลิฟบอก
จ้าให้พ่อเลิฟไม่ได้ให้แม่เลิฟนะให้พ่อเลิฟโอ้โหกัดไหมเนี่ย
คุณแม่สมคิดครับ
สมพิษสมพิษ
สมพิษครับขอบคุณครับโอ้ กางเกงโอ้
สวย
สวยๆโอ้
จ้าได้10 คนนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอให้แม่สมคิดมีสุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่แล้วครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ เราก็มาถึงเด็กๆแล้วนะคะโอ้โหพี่บัวหยอกกับพี่ปีใหม่ใหญ่เลยนะคะแต่ดูน้องดาวเรานะคะ สุดหล่อมาแล้วนะคะ วัน ตักบาตรลงช้างนะคะวันนี้นะคะตักบาตรลงช้างของ ของน้องดาวมงคลนะคะ เจ้าอ้วนหล่อจังเลยวันนี้ เลิศรักอยากได้นะ ดูดูดู ดูดูดูเจ้าเลิศรักอยากได้นะคะ พี่กับน้อง สวัสดีค่ะ
ว้าพระท่านแต่งตัวสิ อย่าพากนมาแล้วรับพ่อน้ำกัน
พี่กับน้องกินด้วยกันนะคะ
นับบอกพี่จะน้อยไปเลยบอก
ยังไงเราก็ขอขอบคุณโครงการโภชนาจักรด้วยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นมาถือกล้องให้แม่ดูลูก
ก็ขอบคุณ พ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ ที่ทำ YouTube ให้น้องเลิศรักนะคะ ที่เราขาดไม่ได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามจ้ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอให้แม่แม่ FC ปีใหม่แล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกัน ทุกทุกๆคนนะคะ คิดสิ่งไหนก็ให้สมใจดังปรารถนานะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่รักนานๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ